สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ย้อนวิดีโอแตงโมนิดาเคยพูดไว้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์จากกรณีนักแสดงสาวแตงโมนิดาเกิดเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเสียชีวิตล่าสุดชาวโซเชียลได้มีการเผยคลิปวิดีโอเก่าที่แตงโมนิดาได้ให้สัมภาษณ์ไว้ซึ่งชาวโซเชียลที่ได้ฟังวิดีโอนี้ถึงกับร่ำไห้ตามเพราะเธอพูดไว้อย่างน่าเห็นใจมากโดยเธอได้ให้สัมภาษณ์กับทางรายการที่นี่หมอชิดไปเมื่อวันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ดีโชคดีที่มีคนช่วยไว้ทันโดยเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบระหว่างแตงโมขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานถ่ายละครโดยขับรถโฟล์คสวาเกนเปิดประทุนบนทางด่วนด้วยความเร็วสูงโดยไม่คาดเข็มขัดนิรภัยซึ่งเป็นอีกครั้งที่เจ้าตัวนั้นได้จดจำไปตลอดชีวิตครั้งนี้ถือเป็นเรื่องราวครั้งใหญ่ในชีวิตและทำให้สาวแตงโมต้องทำสวยครั้งใหญ่เพื่อให้ใบหน้ากลับมาสวยเหมือนเดิมสำหรับในรายการนี้แตงโมได้ให้สัมภาษณ์ไปร่ำไห้ไปเกือบทั้งรายการโดยช่วงหนึ่งที่ชาวโซเชียลแคปมาและถูกแชร์ต่อไปเป็นจำนวนมากคือตอนที่เธอพูดทำไมคนที่อยู่ในวงการนี้ถ้าเกิดเรื่องราวหรือไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าไม่เป็นอะไรจะไม่ได้รับคำชมเลยหรอมีความรู้สึกว่าทำไมต้องรอให้เป็นอะไรก่อนถึงค่อยพูดว่าด้วยกับครอบครัวเราเสียคนดีๆในวงการบันเทิงไปทำไมต้องมาบอกในวันที่เขาไม่อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องมาชมกันเพียงแค่ไม่ทำให้กำลังใจแย่ลงไปกว่าเดิมช่วงนั้นอ่านแล้วรู้สึกแย่มากเลยค่ะทำไมพวกเขาถึงไม่ขอบคุณที่ไม่เอาหนูไปทำไมถึงไม่แสดงความยินดีท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ